Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you.
เราเดินทางกันมาถึงวัดที่ 5 นั่นก็คือวัดบูรณ์ หรือวัดที่
Getting through all the bad times with you.
ตั้งอยู่ในทิศ บูรพา ของตัวเมือง นครราชสีมา
I wasn't missing a thing, now I do.
วัดนี้ได้สร้างขึ้นในปี 2224 พร้อมกับการสร้างเมืองนครราชสีมา
And I wish that I could delete the
โดยมีพ่อค้าประชาชนคหบดีร่วมมือร่วมใจกันสร้าง
'Cause time moves on,
แล้วก็โบราณสถานและโบราณวัตถุของที่ นี่ก็มีกุฏิน้อย
now you're gone.
หรือเรือนไทย โคราช
Oh, if only I could delete the
เป็นสถาปัตยกรรมที่มีความสมบูรณ์ ในเรือนครัว เมื่อก่อนเคยเป็นกุฏิแฝด
I'd come and get you.
และ ได้ทำการย้ายกุฏิอีกหลังหนึ่งไปไว้ด้านหลัง
Forget you.
เนื่องจากเกิดการผุพังและบังลวดลายของบ้านอีกหลังหนึ่ง ซึ่งมีความสมบูรณ์มากกว่า และด้านหลังยังมีเตาเชิงกราน ซึ่งหาดูที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
I wish that
วัดในสมัยโบราณนั้นมีด้วยกันสองฝ่าย คือฝ่ายอรัญญวาสีและฝ่ายคามวาสี เสมาคู่มีอยู่รอบอุโบสถทั้งหมด 8 คู่ โดยเมื่อพระเจ้าแผ่นดินทรงโปรดให้สร้างพระอุโบสถหลังใหม่ขึ้น เพื่อไม่ให้ถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการเลือกปฏิบัติ ก็จะอาราธนาพระสงฆ์ทั้งสองฝ่ายมาร่วมกันผูกพัทธสีมาพร้อมกัน วัดหลวงจึงมักเห็นมีสีมาหรือเสมาสองใบคู่ตั้งแต่นั้นมา จิตรกรรมบนแผ่นสังกะสี เป็นจิตรกรรมบนสังกะสีโดยช่างเขียนได้เขียนงานลงบนแผ่นสังกะสีหลายแผ่น แล้วนำมาปะติดปะต่อกันจนเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ พระมาลัย อดีตพระพุทธเจ้า สวรรค์ นรก พญากาเผือก และภาพวิถีชีวิตของชาวบ้าน สมุดไทยวัดบูรณ์หรือสมุดข่อยโบราณ ซึ่งเป็นภาษาขอมโบราณ ยังคงมีสภาพสมบูรณ์จำนวน 14 เล่ม และมี 3 เล่มที่มีภาพเขียนประกอบเรื่องราวทศชาติชาดก ลักษณะภาพมีความงดงามวิจิตรได้สัดส่วน ปัจจุบันได้ทำการจัดแสดงอยู่ภายในพระอุโบสถ คาดว่าจะเป็นผลงานของช่างฝีมือหลวง เป็นโบราณวัตถุที่ได้รับการขึ้นทะเบียนโบราณวัตถุ เพราะมีคุณค่าทางศิลปะ อุโบสถทรงสำเภา สถาปัตยกรรมสมัยอยุธยาตอนปลาย ถึงแม้ว่าปัจจุบันจะมีการปฏิสังขรณ์จนส่วนฐานลักษณะแอ่นท้องเรือสำเภาได้หายไป คันทวยหรือไม้ค้ำยันเปลี่ยนจากไม้เป็นปูนหล่อขนาดเล็กและสั้น ฝีมือค่อนข้างหยาบ ของเดิมที่เป็นไม้มีลักษณะเป็นหน้าแกะสลักลาย แต่สภาพโดยรวมของอุโบสถยังคงสภาพเดิมไว้เป็นอย่างดี อุโบสถเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมสร้างด้วยอิฐถือปูนขนาด 6 ห้อง ด้านหลังมีเจดีย์พระสัมพุทธเจดีย์ศรีบูรพสถิตสีทอง ซึ่งภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ดังนั้นจึงสามารถสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล และยังมีกำแพงแก้ว และฐานไพรีสูงถึง 1.5 เมตร สร้างความโดดเด่น จึงทำให้อุโบสถดูเด่นเป็นสง่า เดี๋ยวเราจะไปวัดต่อไปก็คือวัดที่ 6 นั่นก็คือวัดพายัพนั่นเองค่ะ ไปกันเลยค่ะ